สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ เมื่อนี้ส พาโชคกับมาที่วัดพระอาจารย์ตีครับ ช่วงบ่ายเนี่ยครับพอดีมานี่ครับ ก็พอดีมาเจอพ่อคุ้มครับอยู่นี่ เราก็บอกว่าเราฝันดีแล้วว่าสั่นครับ เราฝันดีแล้วว่าสั่นได้ยินแว่วๆว่าฝันดีแล้วเด้องวดนี้ว่าสั่นครับ บัดนี้ส พาโชคกับสิพาพี่พาน้องไปคุยกับพ่อคุ้มเบิ่งว่าเพิ่นฝันจังใดครับ แล้วก็เพิ่นได้เลขตัวใดครับ พ่อคุ้มเราก็เป็นอีกผู้หนึ่งครับที่ฝัน ดีแล้วก็ฝันแม่นครับเราเคยฝันแม่นครับพ่อคุ้มเคยฝันถือโป๊ะเลยก็มีครับ แต่ว่างวดนี้เราบอกว่าฝันดีแล้วละว่าสันแต่ฝันบ่ยาวดอกว่าสันเดี๋ยวมาฟังเบิ่งเด้อว่าสัน ยังว่าพี่น้องก็ตามส พาโชคมาเด้อครับเด้อเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปฟังว่าพ่อคุ้มเพิ่นฝันว่าจังใดเพิ่นได้เลขตัวใดครับเพิ่นได้แนวทางจังใดตามส พาโชคมาครับ
ไปคุ้มหน้าเขาเจ้า
พุ่มหน้าเขาเจ้าบัดนี้ ก็จะว่ามันเข่าแล้วเนาะย่ำได้ก็ได้ก็จะว่ามันดีแล้ว
โอ้โหบ่
ก็จะบ่ให้ผู้ใดเข้าไปใกล้เจ้าของหน้านั่นนะ
โอ้จ้าจ้า
มาหลายปีหลายศาสตร์แล้ว10 กว่าปีแล้ว
เอามาผีมาใส่โฮมก็ได้พ่อ
ผมก็เลย เอาก็ไป
อ๋อพ่อก็เลยไป
ก็อาจารย์ก็เราก็ไปนอนอยู่ในพุ่มอยู่พุ่มล่ะผมเข้าไปแต่เข้าแรก
อืม
ผมสู่ยุ่งบ่ไหวผมเลยดีมาก
จ้า
อืม
ป่านนี้ผมเลยมานอน อยู่ที่หน้าพี่กับเจ้าของหน้าก็เจ้า
อืม
นอนก็นอนว่ะ อาจารย์ก็ส่วนเขาไปได้เหมือนแต่ว่าผมบ่ไป ยุ่งไหล ผมก็มีแนว มีมุมมีกฎคือกันแต่ว่าผมบ่เข้าไปมันไปกวนเพิ่นนะ
จ้าแม่นอยู่จ้า
ให้อยู่ไผอยู่มันหลดฝันไผฝันมันไปตามภาษา
ค่ะ
เอา ว่าคุยกันกับเจ้าของหน้าเขาเจ้าอยู่ประมาณ5 ทุ่ม 6 ทุ่ม
ค่ะ
นอนนอนนอน นอน เสียงเขาคุยกันมันสิดังฮอดเพิ่นที่ว่าซั่นเลยเพิ่นว่าเขานอนกันนอนว่า เขาเจ้าเขานอนในห้องผมนอนอยู่ข้างนอก ก็ฝันว่าผู้หญิงไปหาผู้หนึ่ง ตีซะสั่นเข้าปาก ผม
พ่อบ่ตี
ตีเข้าปาก
โอ้
นาสิเครียดก็บ่เครียดเท่า
อืม
เอา ผมเลยย่านก็เจ้าเครียดผมเลยเอาเงิน200ให้
โอ้
พอดีแล้วสิได้ซื้อน้ำหวานกินพอนะ
อืม
สิได้ซื้อน้ำส้มกินพอนะ
เพิ่นอยากน้ำหวานน้ำส้มเนาะค่ะ
ผมตีเข้าปากเลย
อืม
ตีจนว่าเจ็บมือพอนะ
โอ้ย
ว่าโอ้ย่านก็เจ้าเครียดเลยบัดนี้อ๋อเอาเงินไปซื้อ ของกินเจ้าสันเมื่อก็เจ้าเลยตอบมาว่าพอดีแล้วสิได้ซื้อน้ำส้มน้ำหวานกิน
ค่ะ
นั่นเท่านั้นล่ะความฝันผม
อืม
อืม
เอาเงินให้เพิ่น200สิค่ะ
ก็ 200 ใบละร้อยแดงๆเลย
โอ้ โอ
ค่ะ
้
นะ นั่นแหละ
เพิ่นหลุดดีใจติ
ดีใจแล้วผมตีปากยังยืนหัวยุ่มๆอยู่
โอ
อืม้
แต่ว่าผมศูนย์
เอา
โอ้ย
ศูนย์
ตีเขาเจ้าเนี่ย
ศูนย์ได้ตีเพิ่น พอตีเพิ่นด่าเพิ่นยานเพิ่นเครียดก็เลย
ยามเพิ่นเครียดแล้วเอาเงินให้เพิ่น
200ที่ค่ะ
โอ้ย
อืม
แนวไหนเนาะบาดนี้เนาะ
20020นี่แล้วค่ะง่ายๆค่ะ
20เท่านั้นแหล้วแนวนี้เนาะ
ผมเราเอา
20
คือฝันจังซี่สิ
00 2002
ทั้งที่เจ้าของบ่เคยฝันจักเทื่อ มานอนอยู่นี่ก็บ่ฝันนอนอยู่บ้านก็บ่ฝัน
อืม บัดไปพุ่นผ่อนฝันติ
ฝันมาเนี่ยผมก็ไหว้พระแล้วผมก็สวดมนต์แล้วผมกัน เป้าไปธรรมดาเนี่ยเนาะปู่ย่าเอ้ยมาผดมาผายลูกหลานได้เด้อว่าจังซี่ล่ะ สิหาเงินไปสั่งซอยพระอาจารย์เพิ่นจะได้ตัวใดก็มาบอกแน่วางสิล่ะ
จ้า
บ่ได้มาคมมาง่ายอย่างดอกมาขอเพิ่งผ้าอาศัยบุญบารมีของย่าของปู่อยู่นี่ล่ะว่าจังซี่นะ
อืม จ้า
ค่ะ
โอ้ นอนฝันนั่นนี่ ไหว้พระแล้วนอนฝันว่าได้ตีเขาผู้หญิงไปหา ปาดนี่ มาแวะให้บ้านเขาเหลี่ยมเนี่ย
ค่ะ
มาแวะบ้านเขาเหลี่ยมนี่ พระองค์นี้มาจากพระให้โอ้มาจากไอ้อุเทบอก มาจากอุเทก็อยากไปตะเลิดเปิดเปิงไปอยู่ ไปทั้งนอกค่ายผู้ใหญ่บ้านนี่นั่ไป
ค่ะ
ที่บ้านคนเหลี่ยมนั่ไปก็จะบา10 งวดเลย
จ้า
งวดนี้เป็นงวดแรก
จ้า
เต็ง6556ตัวเดียวเลย
ปั้น6556ตัวเดียวเลยสิค่ะ
ตัวเดียวเลยเราเสียงสองขึ้น ฝันเห็นแต่พ่อก็65 ปี
ค่ะ
จ้า
ตายไปแล้วนะ
อืม
ก็เลยว่า ผมจะเต็งกับข้าพ่อผมบ่มีวิชาหยังผมมาอาศัยว่าความดีสูงซื่อๆผมจึงมาสร้างบ้านสร้างเมืองให้เพิ่นปะนะเราว่าดี
จ้า จ้า
พระองค์นั้น
อืม
มันเป็นพระมันมาค่ะ
เป็นพระ
มักน้ำเพิ่นบ่ค่ะพ่อ
มดเมี่ยงมันทั้งหมด
อืม
65เนี่ย
6556
จ้า
ผมจึง เอาคักๆเป็นบ่ได้นี่ไก่ผมได้พุ่นนะ
จ้า
กระสร้างตอนนี้คันมิโซ่คันไม้กระสิสร้างทั้งสองเลยเนาะ
อืม
ทั้งสองผมภาวนาไว้ว่าเอาคันถือนี่ผมก็จะมาซอยสั่งพระอาจารย์วางทีแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
บ่ไก่บ่สาบันเขาเรียกวางสิ
แม่นแหละเนาะ
แม่น
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาบ่เป็นไปนะเพราะก็จะติดโรคหลาย
ครับครับ
กันบ้าน
ช่วงนี้มันโรคระบาดหลาย
ครับจะไป
ค่ะ
ไม่ว่าเขาไปส่วนใดที่มันบ่เปลี่ยน
ค่ะแต่ว่าไปมองว่ามีคนนี่เนาะก็
เอาระวังไว้ โอ้ย บานนี้รถเสียงนี่ขึ้นที่หนึ่งที่สองมันมาเดียวทำนองเดียวกัน ว่าเขาเจ้า เฮ้ต้นเงินเขาวัดว่าสัตึงตึง้
โอ เขาวัดเฮาเนี่ย
เขาวัดผู้ใดวัดเล่าผู้ใด
โอ้วัดเพิ่นโอ้ครับ
วัดเล่า
ตั้งที่เป็นวัดห้างมา2-3 ปีแล้วดิ
ครับผม
ก็จะเป็นน้ำมนต์มาก มาแล้ววัดร้อยกว่า ภาวนาว่าหรือจุดธูปจุดเทียนปูผาขาวซี่ผาขาวอยู่หั่น
ค่ะ
คุณซี่ผาขาวยืนเทะเลอยู่หั่น พระเจ้าว่าสิขอ พ่อสั่งพ่อแปลงพ่อได้ละว่าสิสร้างกำแพงวัดกับสร้างศาลากับสร้างเมม พุ่นที่เราว่า
อืม
เรามาบ่นก็จะบ่นพระนะให้ปีซอย
อืม จ้ะ
ความบ่นก็เจ้าพระเจ้าว่าสิ สร้างให้ได้ว่าซั่นพระผู้นี้เว้าง่ายๆ
อืม
เป็นกันเองกับเฮา
อืม
จ้ะ
ง่ายๆบ่มีเขาทมคาถาอย่างนี้พอว่าซั่นผมก็เอาศีลธรรมกับความดีนี่แหละว่าซั่น
อืม
ขอเพิ่นลด
อืม
ขอเพิ่นว่าซั่นนี่
จีค่ะ
อืม
บ้านแล้วก็จุดธูปจุดเทียน ขอ ลูกอยู่โกโก้ใหญ่อยู่หั่นล่ะ
ค่ะ
จ้ะ
ไปเสี่ยงสองมือฝันคือกันสองมือว่าซั่น
ฝันแบบเดียวกัน
ฝันเห็นพ่ออายุ65
65 ปีติ
อายุพ่อของพระอาจารย์ของปู่ผู้นั้นบ่ค่ะ65ปี
พระอาจารย์ 65 ปีมันตายแล้ว
ค่ะตรงกับเลขที่เพิ่นนั่น ได้
บ้านนี้กับญาติโยมผู้ที่ก็จะไขเลขไปแล้วนี่
บ่ค่ะ
มีแต่คนแห่ตนเงินเขาวัด
ฝันบอกค่ะ
ก็เจ้าฝันแท้บ้านฝันนะ
อืม
โอ
กับอาจารย์ก็ฝัน
้
ได้เลขพระอาจารย์
มึงเถอะก็ว่าจังซี่แหละนะ
ตัวเดียวตัว
แม่นแล้ว
ตัวเดียวตัวเดียว
เดียวนั่นสิ ค่ะ
เนี่ยมา เป็นยังเป็นกันเท่านั้นเนาะ
ค่ะ
ตัวเดียวหางเดียวเนาะตัวเดียวหางเดียวเนาะ
หางเดียว
ตัวเดียวเอา
ทางเดียว
มันบ่ถูกงานหรอกซ้ำนี่เนาะ
บ่แล้วมันตัวเดียวเนาะ
จ้า
เอาละ
ถือกระถือก็ได้โชคได้นี่แล้วหางเดียวเนาะพ่อ
เดี๋ยว โอ้ยบ่เสียดายเด้อเรียกครั้งเดียวเนาะ
คำว่าถืองวดหน้าเขาตามไม่เนาะ
ครับครับ
ก็เจ้าบ่า10 งวดปุ่น
อืม
อืมนี่งวดแรกบอก
งวดแรก
โอ
โอ้ง้วดแรกแหกหมานเดือนบ่พ่อเพิ่นว่า
ย งวดแรกแหกมันเด้อบานนี่
ก็เจ้าบวช ก็เจ้าบ่า10 งวดคนยังก็เจ้ายังตีเท่านี้อยู่นี่ ยังคือขอหน่อยแท้ว่าซั่น
อืม
ผมขอ10 งวดผมนี่เลยนี่
โอ้
บาดนี้คนรถผ้ารถอาจารย์นี่ไปจอดเข้าไปแวะถามมันได้บาดนี้ บักหกหาไทยเพิ่นน่ะ
อืม
ทะเบียนรถ
ตายอยู่หั่นล่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ตายอยู่หั่นล่ะอยู่วัดเพิ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเลย
ป้ายทะเบียน65
รถทะเบียนคันนี้ของเพิ่นในของพระอาจารย์
โอ้ขั้นเนี่ย
เดี๋ยวนี้อยู่พุ่นจอดเธอเลยอยู่พุ่น
อยู่พุ่นแล้วเดี๋ยวเนี้ หาสร้าง
โอ้เพิ่นยึดไม่เลยตัวนี้ 65
ยึดไปเลย
โอ้บ่แม่นมันออกแล้วบ่มันถือแล้วบ่พ่อ
จักแล้ว
โอ้เพิ่นยึดไว้รถตัวนี้บ่
โอ้พระอาจารย์ครับรถทะเบียน65เข้าไปในวัดนั่น
ค่ะ
6556ไปดีละ3-4 โตเนาะแต่ว่าเลข65นี่จริงแท้
อืม
อื
มาเนี่ยพอว่าสิออกมารถ
ม
มีคนโทรนำรถตาเห็นเลยก็บ่ได้อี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 อยู่ซื่อ
โอ
ว่ามึงตายอยู่นี่ก็ว่าจริงแล้วได้เหมารถก็จะมา
้ โอ้ครับ
คันหนึ่งบ่ล่ะ
<laughs> โอ
เอามาจากคอนเรียบ
้
มาจากเขาเรียก
นะ
โอ้ยห่ามึงเอ้ยจะรัก
โอ้เพิ่นยึด65 ไว้
บ่แม่นมันอยู่แล้วบ่พ่อ
จักแล้ว
โอ้ทะเบียนรถก็ 65
บาดโทษเสสร้างมุกดอนว่า อีก2-3 มื้ออะไรยังจะมาซั่น
ค่ะ
ตายอยู่หั่นละมึงนี่แหละเมารถได้บาดมาพัด
โอ้เลขออกถือกเลขเข้าไป
พอดี เลขออกแล้ว เลขออกแล้วพอดี2-3
เอา
มื้อ
ก็จะพุ่นละตัว
พอดีเลข
ถึงหวยแล้วจังไปเอาบาดนี้
เออก็ดีพุ่นจ้ะ
พอดีเลยเนาะ
เออ
โอ้
สอง
พอดี
พอดีเนาะ
สามมื้อมื้อนี้14 15 16อู้
โอ้คือมาประจวบ
แม่น
แม่นอีหลี
เหมาะเถอะล่ะ
โอ้ ยผมงงเลย
มาหกหาก็ไปจอดเธอเรื่อยอยู่พุ่นวะนี่แม่
บ้านนี้ไปถามพุ่นเด้อ
ค่ะ
ครับครับ
อันนี้เป็นแนวทางจากพ่อคุ้ม
เปิด เปิดฝาดิโพใส่กัน
ครับ
ก็กันไอ้เจ้าของหน้าน่ะว่า โอ้ยแต่10 กว่าปี7-8 ปีขึ้นหลัง มันเมาไปแล้วก็ว่า โอ้ยสิคือสิบ่มีโศกมีลาบดอกว่าซั่นอย่ามาหาผู้ขาเด้อมันกำลังเมาอยู่ ให้สื่อสารกับสัตว์มาบอกกับผู้ขาเด้อเด้
อืม
บ้าดิแกก็เว้าเนาะ ยังก็689 689กับแก่มันว่า
โอ
อืม
้
อาจารย์มัน เปิดฝาเอ็มลอยขึ้น ปั๊บกินเอาเบิ้งอันนี้นะ เอา689กัน
เอา
อีกแล้ว
ผมยังใส่ถุงกระเป้มาโยนฝาดิโป้เลย
โอ้
เออ
กับแก้ห้อง689อาจารย์เปิดฝาลิโพ
กับ 689
กับ 689
ป้า
โอ
ดอะไรจะ
เอา
ข้นาดนั้น
ฟาด
เป็นสัตว์อ่อนปะ
ค่ะ
โอ้ห่วยมันคือประจวบเหมาะคักแถบานได้ทั้งสามตัวสอง
ได้ทั้งสองตัวสามตัว
โอ้ยผมงงเลยว่าปัดโถใส่ถุงแม่บ้านซะ
ตัว <laughs> โอ
มั่นใจคักตี
้
แกว่าพอข้าวแดงนี่แหละ
บาน
มันมาห้องบอก689 689โอ้ยฟังไม่รู้เรื่องดอกเมาเหล้า ก็ห้องอีก
โอ้แกว่าวันเถอะไป
ให้หน้าน่ะบอกค่ะเพิ่นบอกสุฟังค่ะ
เจ้าของหน้าเว้า
เจ้าของหน้าเพิ่นบอก
อืม
บ้านในเว้าพอได้เว้าจบปุ๊บ อาจารย์ก็เปิดเอ็มร้อยปุ๊บ
ค่ะ
เอาเบิ้งดูซะ
อืม
หัวควนกันจนเจียงหน้าก็
689 อีก โอ
นี่เป็นความ
้
ที่
บังเอิญเนาะ
เป็นความมหัศจรรย์ครับ
ค่ะ
ครับมันบังเอิญมาตรง
ความ
มันก็คือสิตรงกันทั้งสามตัวแล้วพ่อ
กันคักแท้ อืม
สามตัว
อันทอนหาหกหานี่มัน
กันรถก็ไปตาย
พ่อ เอ้ยว่าซั่นมาขึ้นแรกสวดมนต์ซั่น จนผู้ขาสิบ่อยากอยู่ว่าซั่น
จ้ะ
กับแก่ห้องเสียงกัน
อืม
ตุ่มตุ่มอยู่กกพ่อใหญ่อยู่ศาลานี่ว่าซั่นนี่
จ้ะ
เขาเจ้าไป ฟังพระสวดเนาะ
อืม
มันเป็นวัดห่างมาหลาย
อืม
โอ้ครับครับ
ปี
โอ
แม่นค่ะมันบ่
แมน
้
มีพระ
คนเขาเงาะเพิ่นเขาไปอยู่มือแรกเพิ่นสวดมนต์แต่ว่ากับแก้ไปห้องห้อมกันบึ้มบึ้ม
ว่ามันเป็นพันโตว่าซั่นจนสิบ่อยากอยู่ว่าซั่น
โอ้
อืม
กาตามเมืองพุ่นมามิตรซีรีว่าซั่น
โอ้มารับเอาบุญแล้ว
โอ้เป็นมหัศจรรย์อยู่วันนี้
ค่ะ
ครับครับ
ฟังไปหาเทียมมันเป็นเรื่องบุญเนาะ
ครับครับผม
ค่ะ
ผม
หก
ครับผม
เฮ็ดเดียว
หาก็ไปจอดตั้งเครื่องอยู่หันอีก
โอ้ยบักหกหาบัดสิมาบ้านได้เลยแล้ว มึงนอนอยู่นี่
อยู่น้ำปูนี่ล่ะ
อืม
มึงนอนอยู่นี่เหรอ
กับแจห้องว่างได้ก่อนพ่อคุ้ม
อันที่อันพูดอ่ะ 689น่ะ
ครับ 689ที
8 9
689 689
ฟ้านิโพกับ689
ฝาดิโพฝาเครื่องดื่ม
ก็689
689อีก
เปิดเท่านั้นพอดีเฝ้าเท่านั้นเฝ้าจบเจ้าของหน้าเฝ้าจบ เท่าที่เปิด
อาจารย์เพิ่นเปิดสัน
เอ็มร้อยสัน
อืม
ปาดโธ่ ผมเลยว่า โอ้ กูงึดแล้วซั่นเนาะ <laughs> จับใส่ตรงมาเลย
โอ้ ย่านลืม
ย่านลืม
<laughs> โอ้ คัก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  แม่นแล้วล่ะเฮา เอา
แปลกอยู่ดิ
แน่นะคะ
ครับ ครับ ครับ
เป็นโชคก็ได้
16
อ่ะ ครับ เป็นโชคก็ได้
ครับ เพราะว่ามัน
เหลืออีกสองมื้อหนึ่ง
เป็นสิ่งที่บังเอิญและบังเอิญมาตรงกันพร้อมนี่
เออ เออ
มันคือสิอีหยังสิบังเอิญขนาดนั้นเนาะ
ปัดโธ่ มันคือหายาก
ครับ ครับ
หายาก เออ หายาก
ขอบคุณพ่อคุ้มหลายๆ เด้อครับเด้อ
ครับ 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 บ่เป็นหยังครับ ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ